บรรยากาศวันแรกของงาน CIAME ASIA สองพันยี่สิบห้า มหกรรมเครื่องจักรกลการเกษตรระดับเอเชีย ที่จัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย เริ่มต้นได้อย่างยิ่งใหญ่และคึกคัก โดยการร่วมมือกันระหว่างจีนและไทย นำโดยสมาคม CAMDA และสมาคมวิศวกรรมเกษตรแห่งประเทศไทย และพันธมิตร ที่ผนึกกำลัง ร่วมขับเคลื่อนเทคโนโลยีการเกษตรในไทย ทั้งนี้ มิสเตอร์ฟ่านเจี้ยนหัว ประธานสมาคมการจัดจำหน่ายเครื่องจักรกลการเกษตรแห่งประเทศจีน หรือ CAMDA ได้บอกถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้ไว้ สาม ข้อคือ หนึ่ง กระชับความสัมพันธ์ไทยจีน สอง เปิดโอกาสให้คนไทยได้เข้าถึงเทคโนโลยีการเกษตรจากจีน และ สาม ร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลการเกษตรอย่างยั่งยืน ใครที่สนใจนวัตกรรมเทคโนโลยีการเกษตร บอกเลยครับว่าห้ามพลาด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ที่ Impact เมืองทองธานี ฮอลล์ที่ แปด ส่วนใครที่ไม่สะดวกมาที่งาน ติดตามเกษตรสัญจรไว้ให้ดี เพราะเราจะไม่ยอมพลาด และนำเสนอทุกมุมของงานนี้ตลอด สาม วัน